เดี๋ยวพ่อไปเอาสวิงมาตักแป๊บนึงน้องโนแป๊บนึงรอแป๊บ
บา ครับ
ครับรอพ่อแป๊บนึงนะลูกนะ
จาก ครับ
นี่มาแล้ว
อยาก
มาแล้วจ้า
ได้ อยากได้จบมา
FC ถามว่าปลาทองยังไม่ได้เลี้ยงแล้วเหรอนะครับก็เลี้ยงเหมือนเดิมนะผู้ชมนะแค่เมื่อสัก เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมต้องการใช้พื้นที่นะครับก็เลย ต้องย้ายน้องปลาทองมา ไปไม่ใช่ย้ายมาต้องย้ายน้องปลาทองไปบ่อซีเมนต์นะครับวงบ่อซีเมนต์เนาะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ น้องอย่าจุ่มนี่ลูก ก๋วยเจ๋งก็มาก่อกวนนะครับวันนี้ใครที่สงสัยว่าน้องก๋วยเจ๋งคือใครน้องก๋วยเจ๋งก็คือน้องชายแท้ๆของพี่เจมส์นะครับก็คือลูกของผมนี่แหละผู้ชมแต่ว่าอายุห่างกันเยอะไปหน่อยเท่านั้นเองเนาะพี่เจมส์เขา20 ปีนะครับน้องก๋วยเจ๋ง2 ขวบก๋วยเจ๋งก็มาก่อกวนนะครับวันนี้ <coughs> นี่ขนาดน้องนะครับขนาดน้องปลาทองนะ วันนี้นะครับ
อันขา
จับดูสิ ลื่นไหม
ที่
ก็การเลี้ยงปลาก็เป็นการ
ยัง
เรียนรู้นะครับของทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กเนาะฉะนั้นแล้วก็ให้เขาได้ ซึมซับ อย่าโดนมือพ่อเด้อเดี๋ยวโทรศัพท์พ่อตกน้ำเด้อ น้องก็เจ๋งก็ได้ซึมซับ ความรู้สึก รักสัตว์ จากพ่อจากพี่เจมไปด้วยนะครับ นี่นะครับปลาทองเจ๋งดูโอ้ย ดิ้นโอ้ยดิ้นแรงมากเลยเห็นไหม ดิ้นแรงไหม จับเบาๆนะลูกหลังจับเบาๆดูสิจับดูสิ โอ้ยน่ารักจัง
เดี๋ยวตั้ง
ไหนชอบไหมครับ
เก้า
ไหนหันมาดูก่อนดิชอบไหม
เก้า
จุ๊บจุ๊บมันไหมจุ๊บ จุ๊บไหม จุ๊บไม่ต้องโดนจุ๊บจุ๊บมันบอกน่ารักน่ารักมันบอกน่ารักน่ารักจังน่ารักจัง <laughs> อ่ะตัวต่อไป ปึ๊บ ไอ้ส้มดำส้มดำมา แล้วส้มดำมาแล้วสีทองมาอีกแล้วหนึ่งตัว
ฮะ
สีทองไหมสีดำเนาะ มันสีดำหรือสีทองคุณผู้ชมดำเลยเนาะโอ้
ใจ <laughs> เดี๋ยว
<laughs> ตัวนี้จะยาวๆหน่อยนึง หางจะยาว
เฮ้ย
ตัวนี้จะหางยาว น้องดูนี่ครับนี่ไอ้ส้มลายไอ้ส้มลายดำนี่น่ารักไหม
แม่
น่ารักไหม
แม่
<laughs> น่ารักไหมครับ
ดา
อ่ะปล่อยน้องละพอแล้วนะ ตัวเล็กดูไหมตัวเล็กไม่ต้องดูหรอกเนาะตัวเล็กมันมีตัวเล็กด้วยนะผู้ชมเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย3 ตัวนะครับ
จงตัวเล็ก
ก็ บ่อนี้เนาะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับผมใช้งบ สร้างมา800กว่าบาทนะครับแต่ว่ามันก็หลายปีแล้วผู้ชม 5-6 ปีแล้วเนาะ ราคาวัสดุก่อสร้างมันก็ขึ้นไปเยอะอยู่เนาะ
จริง
ผมคิดว่าถ้าเกิดสร้างณปีนี้ก็คงอยู่ในงบประมาณ1,000 กว่าไม่ถึง 2,000 แหละนะครับขนาดบ่อก็ประมาณนี้เลยนะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยอันนี้คือรวม บ่อเลี้ยงปลาหางนกยูงไปแล้วด้วยนะครับ กองในแบบนี้เลยนะผู้ชมนะ ใครที่อยากสร้างตามนะครับ หรือจะไปประยุกต์ทำเป็น บ่อปลาคาร์ฟก็แค่ทำให้มันใหญ่ขึ้นนะแล้วก็สูงขึ้น ก็เลี้ยงปลาคาร์ฟได้แล้วเหมือนกันเนาะสำหรับปลาคาร์ฟที่ตัวไม่ใหญ่นะครับ น้องพอแล้ว <laughs> อ่ะหันมา bye bye ก่อน bye bye ก่อนหันมา bye bye FC ก่อน
ไม่
ไม่
ต้องเอา
ตกปลาอยู่มันไม่ใช่ตกปลาเขาเรียกว่าตักปลา สำหรับวันนี้สวัสดีเด้อเด้อเด้อ bye bye
ให้ บามาให้มาแล้ว
น่ะเปียกแล้วเสื้อเปียกแล้วน้อง ก๊วยเจ๋ง ถอยหน่อยครับ ปลาทองยังอยู่ดีนะครับยังเลี้ยงอยู่นะ จับดูลูก
เฮ้ย อยู่นี่อยู่